สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ สวัสดีวันที่ฝนโปรยปลายนะคะ 1 กันยายน 2563 นะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษว่าด้วยเรื่องของดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่ทำให้เตือนไว้ทุกๆ 12 ราศี คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 สำหรับคลิปเจ้าภาพสำหรับการต้อนรับพระราหูนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ เจ้าภาพก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนิดนึง เพราะว่าพระราหูจะมาอยู่กับเราไปอีก 18 เดือนหรือ 1 ปีครึ่งนะคะ 10 กันยายน 2563 เวลาประมาณ 02:51 น.พระราหูย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ แต่การย้ายในครั้งนี้คนราศีพฤษภไม่ต้องกังวลไป เพราะว่ามาแบบเป็นมิตร เพราะว่าเป็นนิจไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ ก่อนอื่นต้องขอฝากทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิก เพราะว่าคลิปนี้ทำให้2ราศีก็คือชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกทำไมต้องมากับพฤษภ เพราะว่าเป็นราศีคู่ตรงข้ามกัน ก็จะได้รับอิทธิพลเหมือนกัน ในขณะที่พระราหูเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภใช่ไหมคะ ก็จะทับลัคนาคนพฤษภนะ แล้วจะเล็งไปยังลัคนาพิจิก จริงๆแล้วสำหรับคนที่ไม่ทราบลัคนานะ ก็สามารถดูแบบราศีก็ได้นะ เพราะว่าหลายๆคนไม่ทราบเวลาเกิด ไม่ได้ผูกลัคนา ก็สำหรับช่อง Somma Taro เราไม่ได้ซีเรียสว่าคุณจะต้องดูแบบลัคนาเท่านั้นหรืออะไรแบบนี้สำหรับคนที่ไม่ทราบลัคนายังไม่เคยผูกดวง สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี เพราะว่าหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาดูแบบราศีหรือลัคนาดี จริงๆดูแบบลัคนามันจะแม่นกว่า เพราะว่า เราอาศัยการโคจรของดวงดาว เพราะฉะนั้นดวงดาวเนี่ยมันจะส่งผลต่อลัคนามากกว่าราศี แต่ถ้าใครไม่ทราบลัคนาจริงๆก็ดูแบบราศีแบ่งวันที่ก็ได้นะ ฝากคนราศีพฤษภและราศีพิจิกนะ กด Subscribe คลิปนี้ กด Subscribe ช่อง Somma Taro กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับส้มมะด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลยวันที่ 10 กันยายนอย่างที่บอกไป 2563 ตี 2:51 นาทีพระราหูจะย้าย เราก็จะมาเริ่มจากราศีเจ้าภาพกันก่อน ราศีเจ้าภาพก็คือราศีพฤษภแน่นอนว่าจะต้องเปลี่ยนแปลง 100% การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าดาวราหูเป็นดาวดวงหนึ่งที่ใหญ่เคลื่อนย้ายไปไหนทีนึงก็จะส่งผลกระทบต่อทุกๆราศีนะสำหรับชาวราศีพฤษภเองก็มีเรื่องที่ดีและไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเรามาฟังเรื่องดีๆกันก่อนนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสะสางอะไรหลายๆอย่างที่ยังค้างคาคาราคาซังอยู่ให้เสร็จสิ้นนะจ๊ะมันเหมือนการทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูนะรอต้อนรับพระราหูนะสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย สำหรับช่วงที่ราหูย้ายแนะนำว่าเดินทางบ่อยๆจะดีการเดินทางดีเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยย้ายไปนอนที่นั่นเดินทางไปนี่ไปนั่นไปนี่ตลอดมันจะมีการติดต่อกันเกิดขึ้นการเดินทางเนี่ยเดินทางบ่อยๆไปค้าขายไปเซลล์ไปโปรโมทไปอะไรแบบนี้โดยเฉพาะคนที่เดินทางไปทำงานไปติดต่อธุระการเดินทางนี้ดีเดินทางบ่อยๆแล้วดีแต่ถ้าอยู่เฉยๆอยู่กับที่อยู่กับทางอยู่แต่บ้านอยู่แต่ออฟฟิศไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเจอผู้คนเลยอันนั้นนะไม่ดีนะอย่างแรกการเดินทางดีอย่างที่สองพระราหูหมายถึงอะไรหมายถึงการต่างประเทศคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศทุกรูปแบบจะขายของต่างประเทศจะนำเข้าจะส่งออกหรือพวกที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาได้พูดได้คุยนะใช้ภาษาต่างชาติจะดีขึ้นหรือหลายๆคนดาวราหูย้ายชาวราศีพฤษภจะได้ข่าวดีจากแดนไกลนะธุรกิจออนไลน์ต่างชาติดีนำเข้าส่งออกดีหรืองานบริการต่างๆจะมีเกณฑ์ดีขึ้นได้พบปะได้พูดคุยได้เจอได้จอยกับชาวต่างชาตินะเพราะฉะนั้นต่างชาติดี อีกอันหนึ่งที่พูดไปแล้วก็คือในเรื่องของ งานออนไลน์เพราะว่าดาวพระราหูหมายถึงว่า ธุรกิจออนไลน์ทุกรูปแบบนะคนขายของออนไลน์สำหรับชาวราศีพฤษภเตรียมเฮได้เลยนะจ๊ะยอดขายจะปังปังมีผลิตภัณฑ์อะไรตัวใหม่จะแตกธุรกิจจะแตกลายอะไรขายสินค้าอยู่หนึ่งอย่างอาจจะแตกแขนงแตกลายเป็น2อย่าง3อย่างแล้วโปรโมทลงโลกโซเชียลโปรโมทลงสื่อออนไลน์มากขึ้นคนจะได้เห็นในวงกว้างทั้งภายในประเทศและต่างประเทศแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยการขนส่งไปต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นเตรียมเฮ รับความมั่งคั่ง รับความร่ำรวยได้เลยสำหรับชาวราศีพฤษภที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ แล้วก็คนที่ทำงานค้าขายออนไลน์นะจ๊ะ กับอีกอันหนึ่งก็ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันสำหรับวงการมายานะ วงการมายา วงการบันเทิง ทุกรูปแบบนักร้องนักแสดงพิธีกรต่างๆ หรือพวกพริตตี้ PR อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะจ๊ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนกันก็คือ ดาวพระราหูเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็เป็นดาวแห่งความลุ่มหลงและมัวเมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชาวราศีพฤษภต้องระวังคืออะไร ธุรกิจผิดกฎหมาย จริงๆไอ้เทาๆเนี่ยมันยังพอรับได้นะ ไอ้เทาๆเนี่ยยังพอรับได้ แต่ไอ้พวกธุรกิจผิดกฎหมายทุกรูปแบบทุกประเภท พยายามหลีกเลี่ยง หรืออะไรที่มันเป็นความปรารถนากิเลสตัณหาหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันส่อแววไปทางผิดศีลธรรม ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ควบคุมตัวเองไม่อยู่ อันนี้ต้องระมัดระวัง กับอีกอันนึงที่จะต้องเตือนกันสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือว่า ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา จะเซ็นอะไร จะอนุมัติอะไร หรือจะทำอะไรอ่านให้รอบคอบ อ่านให้ครบทุกบรรทัด ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเปรียบ หรืออาจจะมีในเรื่องของการถูกฟ้องร้อง และเป็นคดีความเข้ากันมาได้นะ พูดผิดพูดถูก เดี๋ยวจะถูกฟ้องร้องได้ เพราะฉะนั้นเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ ให้รอบคอบและรัดกุมที่สุด กับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย อันนี้จะไม่พูดไม่ได้ คือเป็นเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของสุขภาพ หลายๆคนจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพ เจ็บป่วยเรื้อรังโดยที่หาสาเหตุไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัว กลุ่มแรกคือคนที่มีกลุ่มโรคประจำตัวนะ ต้องดูแลรักษาหาหมอและปฏิบัติตาม คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่อาการยังปกติอยู่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการกิน อาหารการกินโดยเฉพาะอาหารการกินที่จะส่งผลต่อเบาหวาน ความดัน หัวใจ คอเลสเตอรอล ไขมันอุดตันต่างๆ ให้ระมัดระวังให้ดี กับช่วงนี้หาเวลาไปขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายบ้างนะ ประมาณนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรน่าห่วงไม่ต้องไปซีเรียสนะ พระราหูจะอยู่ตรงนี้ไปอีกปีครึ่งจนถึงช่วงเดือนมีนาคม 2565 แล้วก็จะย้ายออกนะจ๊ะ ราศีต่อไปคือราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การงานเนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงรอบนี้แล้วจะมั่นคงในระยะยาว หรือจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง แต่สำหรับในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความก้าวหน้ามันต้องมากับภาระหน้าที่ ถูกไหม ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ มีเรื่องให้เราต้องสะสาง ต้องจัดการ ความรับผิดชอบมากขึ้น งานเยอะขึ้น แล้วก็เหนื่อยมากขึ้น แต่สำหรับใครที่เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่หลายๆคนสิ ไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่าง อาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานกระทันหันเนี่ย มันจะทำให้อะไร มันจะทำให้เรารู้สึกว่าวุ่นวาย จับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยอก เหนื่อยใจ แล้วก็เหนื่อยกายตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัววางแผนให้ดี คนที่อยู่ในองค์กรเดิมอาจจะมีเกณฑ์การปรับตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น แต่ภาระความรับผิดชอบสูงขึ้น เช่นกัน เหนื่อยมากขึ้น หนักมากขึ้น แต่เจริญก้าวหน้าและมั่นคงแน่นอน แต่สำหรับใครที่ช่วงนี้บริษัทหรือกิจการหรืออะไรของเราส่อแววว่าจะรอดหรือไม่รอด จะออกหรือไม่ออก จะจบจะปิดไหมหรืออะไรยังไง ให้หาแผนสำรองล่วงหน้า เพราะว่าอะไร เกิดถูกเทหน้างาน ถูกเลิกจ้าง ถูกอะไรแบบนี้กระทันหันขึ้นมา คุณจะได้มีทางหนีทีไล่ จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวาย ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคนราศีพิจิกต้องมีแผนที่1 แผนที่2 หาแผนสำรองไว้ให้เป็นทางออก พอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน คุณจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย แล้วก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความรัก สำหรับคนมีคู่ระมัดระวังปัญหาไอ้เรื่องของความรักที่เกิดจากความงี่เง่าเอาแต่ใจ อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ อย่าขุดคุยเรื่องเก่าๆที่เราเคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันมาแล้วนะ แค่นั้นแล้วมันจะรอดมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนคนโสดระมัดระวังคนที่มีคู่หรือคนมีเจ้าของแล้วมาหลอก เพราะว่าราหูเนี่ยหมายถึงเงา มันจะมีเรื่องความลับหรืออะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ดูให้ดีคนที่เข้ามาจีบเรานี้ เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราอยู่ไหม ดูให้ดีไม่ต้องรีบตัดสินใจให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เดี๋ยวไม่งั้นคนโสดจะโดนหลอกนะ แค่นั้น ส่วนในเรื่องของวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงเดี๋ยว Somma จะทำคลิปพิเศษให้อีกทีหนึ่งนะ ฝาก Subscribe ฝากแชร์คลิปนี้ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจสำหรับชาวพฤษภและพิจิกนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ